กุมเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแก่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านนะครับพี่น้องครับก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรอมฎอนวันที่19นะพี่น้องนะ ก็ถ้า แก้บวชคืนนี้ก็คือค่ำ20นะพี่น้องนะก็ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับพี่น้องครับก็เช็คตัวเองนะพี่น้องนะว่าเป็นไงบ้าง20วันเนี่ย ทำอะไรบ้าง คุณแค่ อดน้ำอดข้าวเหรอหรือว่าคุณทำอะไรคุณได้อะไรบ้างคุณน้ำหนักลดลงเหรอแค่นั้นเหรอ พี่น้องเช็คตัวเองให้มากๆนะครับเลยแค่10วันนะครับพี่น้องครับก็อย่าปล่อยให้เวลานาทีทองแบบนี้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้อะไรจากมันเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ไม่มีใครรู้ครับพี่น้องครับว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตไหม อีก2วันจะมีชีวิตไหมอาทิตย์หน้าจะมีไหมปีหน้าเราจะมาเจอกับรอมฎอนอีกไหม รักษาเวลาที่มีตอนนี้ให้ดีๆนะครับพี่น้องครับนะทำทุก นาทีให้มีค่านะ ทำความดีเยอะๆ ครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่น้องนะ เชิญอาจารย์กิสมาครับเชิญครับ อ๋อพี่น้องช่วยกันเช็คเสียงเช็คภาพให้หน่อยนะครับว่าชัดไหมเสียงชัดไหมกระตุกไหมหรือว่าภาพ เป็นไงบ้างนะพี่น้องนะแล้วก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับจะได้ให้ทีมงานปรับปรุงแก้ไขให้ทันนะ ครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อัมมาบัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการอัลฟารูคสัมพันธ์ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ
ครับอาจารย์
วันนี้เนี่ยคุณอิมติยาสจะเป็นวันสุดท้ายนะเป็นวันสุดท้ายที่ผมแล้วก็
ครับ
คุณอิมติยาสเนี่ยจะมาพบปะพี่น้องในเวลานี้
เวลานี้นะ
ในเวลานี้ก็คือ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที
ครับ
มันจะเป็นช่วง 20 วันแรกของเดือนรอมฎอน
ครับ
นะครับ เพราะว่าวันเนี้ยเราถือศีลอดกันวันที่ 19 ละ
19ละ
เห็นไหม 19ละ
ครับ
เดี๋ยวหลังมักริบเนี่ยละศีลอดเสร็จก็จะเป็น
ค่ำ20ละ
วันที่ 20 ของเดือนรอมฎอนเป็นค่ำที่
ครับ ครับ
20 ละใช่ไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็น ค่ำที่ 21 หลังมักริบ
อินชาอัลลอฮ์ ครับ ครับ
นะครับเพราะงั้นในช่วง 10 สุดท้ายของเดือนรอมฎอนตั้งแต่ค่ำ21 ไปเนี่ยนะ
เราจะมาเจอกัน
เราก็จะเปลี่ยนเวลามาพบปะพี่น้องนะครับมาพบเจอกับพี่น้องในช่วงหลังละหมาดตะเราะเวียห์
ครับก็ประมาณ3
นะครับ
ทุ่มนะอาจารย์นะ
ประมาณนั้นแหละน่าจะไม่เกิน
ประมาณ
3 ทุ่มครึ่งอินชาอัลลอฮ์ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่นะ
ในการละหมาดนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าในช่วง 10 สุดท้ายก็ ผมตั้งใจว่าจะให้ทางอิหมัมเนี่ย อ่านยาวนิดหนึ่ง
ครับ
ยาวกว่าเดิมนิดหนึ่ง
ครับ
นะ เพราะว่าอยากจะให้ พวกเราได้ภาคผลบุญให้มันมากที่สุด
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องเอาความไหวไว้ก่อนนะ
ครับอินชาอัลลอฮ์
เพราะว่ามันก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสว
ครับ ฮะ
เขาเรียกสวใช่ไหม
สวสูงวัยนะ
ผู้สูงวัยใช่ไหม
ฮะ
หลายคนนะครับ ก็มาร่วมละหมาดด้วยนะ
ครับ
ก็บอกกับพี่น้องแจ้งกับพี่น้องก่อนนะครับว่าในวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
วันศุกร์ ครับ
ยาวไปเลย ผมจะได้เข้ารายการวันไหนบ้างเนี่ย
ก็จนถึงวันที่26หรือเปล่าอาจารย์
ค่ำ25
26ไม่ได้ ค่ำ25ไป
เป็น วันสุดท้าย
ครับ
นะเพราะว่า ค่ำ26เนี่ยผมไม่อยู่
ไปกรุงเทพนะ
ผมไปกรุงเทพนะครับไปกรุงเทพแล้วก็
ครับ
ค่ำ27เนี่ยมีบรรยายที่งานไบตุนอัตกอม
อินชาอัลลอฮ์
นะครับพี่น้องท่านใด ก็พี่น้องท่านใดได้ไปก็ไปเจอกันที่นั่น
ครับตามไปฟังกันที่นั่นนะ
นะครับ แล้วก็ผมก็กลับมาเนี่ยวันไหนวันที่6นะกลับมา
ครับค่ำ28นะ
ค่ำ28เนี่ยกลับมาแล้วก็ได้เจอกับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ 28 29นะ
ก็คือจะหยุดตัวผมนะ
2วัน
จะไม่ได้มาเข้าตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าไหว นะครับก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเองก็ได้ นะ
ทางนู้นนะ
ไลฟ์สดทางนู้นไปเลยนะก็กล้อ
มีอยู่ปีหนึ่งอาจารย์เคยไลฟ์สดจากทางนู้นนะ
งตัวเดียวนั่นแหละนะก็จะได้พบเจอกับพี่น้องด้วย
ก็โอเคอัลฮัมดุลิลลาห์ก็
นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งยังไม่รับปาก
อินชาอัลลอฮ์นะอาจารย์นะ
นะครับ ก็จะเป็นค่ำ26กับค่ำ27นั่นแหละ
ครับ
นะครับค่ำ26กับค่ำ27แต่อินชาอัลลอฮ์ค่ำ28ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิม
ครับผม
ส่วนรายการในช่วงเย็นก็เหมือนเดิมนะครับรายการ อัลฟารูคทีวีรอมฎอนนะไม่ว่าจะเป็นรายการของอาจารย์อับดุลเราะห์มานพงษ์มณี
ครับ
นะรายการถามตอบอัลอะกีดะห์
อาจารย์ยูนุสวาลี
หรือว่าจะเป็นรายการบรรดาสรรพสัตว์ในอัลกุรอาน
ครับ
นะครับโดยอาจารย์อาจารย์ยูนุสวารีโทษที
ครับ
ก็ยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม
ตั้งแต่นั่นแหละ 15:30 น.เรื่อยไป
เป็นต้นไป
นะครับ
ครับ
ก็พี่น้องก็ติดตามกันได้นะ เมื่อวานเนี่ยผมเกริ่นกับพี่น้องไว้แล้วว่า
อาจารย์พี่น้องแจ้งภาพเสียงเข้ามาไหม
ไม่ได้แจ้งนะครับ
แสดงว่าชัดนะอัลฮัมดุลิลละ
น่าจะไม่มีปัญหา
โอเค
เดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยผมจะทักทายพี่น้องนะในตอนพี่น้องใครเข้ามาร่วมรับชมบ้างอะไรบ้างนะครับ
เต็มที่นะอาจารย์นะพรุ่งนี้นะ
มีเวลาเยอะหน่อยพรุ่งนี้นะตั้งแต่ในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีเวลาเยอะหน่อย
ครับครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนเย็นๆอย่างนี้บอกตรงๆไม่ไหวด้วยนะ
ครับ
พูดเยอะก็ไม่ไหวก็พยายามที่จะนำเสนอสาระวิชาการให้พี่น้องได้เรียนรู้กันไป
ครับ ครับอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ
นะครับ อินชาอัลลอฮ์ เมื่อวานเนี่ยผมได้ ทิ้งท้ายไว้ให้กับพี่น้องว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับการ
สุญูด
สุญูดติลาวะห์
ติลาวะห์ครับ
นะครับอะไรคือสุญูดติลาวะห์เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันในวันนี้นะครับเพราะอะไรอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามีพี่น้องเนี่ยส่งคำถามมาหาผมคุณอิมติยาส
ครับ
บอกอาจารย์ฉันเนี่ย เคยเจอแต่การสุญูดชุกร
ครับ
สุญูดอันเนื่องมาจากการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์
ครับ
ในละหมาดนะ
ครับ
แต่ ตัวเขาเนี่ยไม่เคยเจอ สุญูดติลาวะห์
ครับ
คือเขาไปละหมาดตามอิหมัมอิหมัมเขาก็ประกาศนะว่ามีการสุญูดติลาวะห์นะ
อืม
วันนี้จะมีการอ่านผ่านอายะห์ซัยดะห์นะ แต่ว่า ตัวเขาเนี่ยไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เราไม่ได้ตำหนินะเราดีใจด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีใครจะรู้ไปทุกเรื่องอะแต่ดีใจที่พี่น้องอยากจะรู้ดีใจที่พี่น้องรักที่จะเรียนรู้
ครับ
นะครับ
อย่างเมื่อวานก็เกิดขึ้นที่นี่นะ
อืม
บางคนก็ยังไม่รู้เลยนะ
อืม
อาจารย์อะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ได้
อืม ก็อย่างเมื่อวานเอาง่ายๆเมื่อวานที่เราสองคนไม่ใช่เราสองคนเราละหมาด
นะซีฮัตไป
ตะเราะเวียห์กันเนี่ย อิหมัมก็เดินมาแจ้งผม บอกว่าอาจารย์ช่วย แจ้งกับ มะมุมหน่อยว่าวันนี้เนี่ยจะมีการอ่าน
ครับ
เพราะเราเปิดกุรอานอ่านทุกวันทุกวันทุกวันมันต้องเจออยู่แล้วอายะห์ที่มีการ
ครับครับครับ ครับ
ลงไปสุญูดซัยดะห์เนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับ ครับ ครับ
เพราะงั้น อิหมัมก็มาขอให้ผมแจ้งหน่อยว่าในรอกัตที่2ของ
ครับ
2รอกัตแรกเนี่ย
ครับ
มันจะมีการสุญูดนะไอเราก็ชี้แจงเราก็บอกกับผู้คน
ครับ
ผู้คนก็งงกันนะบางคนเขาไม่รู้
อะไรอาจารย์นะ
ส่วนใหญ่ที่รู้ก็ไม่มีปัญหาแต่บางคนเขาไม่รู้
ครับฮะ ครับ
ผมก็บอกว่าพี่น้องท่านใด ทำไม่ได้
อืม
ไม่ ดูอาไม่เคยท่องหรือท่องไม่ได้เนี่ย
ครับครับ
ก็กล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาไปซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาไป
ครับ ตามปกตินะ
นะครับ เอาเป็นว่าเล่าให้พี่น้องฟัง
ครับ
นะครับ ก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง
สดๆร้อนๆเลย
นะ ก็เราคุยกันตอนเย็นว่ามีพี่น้องถามมาไอ้เราก็มาเจอเหตุการณ์ตรงนี้
ครับ ครับ
เรามาเรียนรู้กันนะครับการสุญูดติลาวะห์หรือสุญูดซัยดะห์
ครับ
หมายถึงอะไร การสุญูดติลาวะห์เนี่ยพี่น้องครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดอันนี้ก่อนมันชอบดับเนี่ย หมายถึงการสุญูดในขณะที่เรานั้นอ่านผ่านอายะห์ที่มีซัยดะห์
ครับ
พี่น้องเปิดอัลกุรอานมาเนี่ย มันจะมีอักษรสัญลักษณ์ไม่ใช่อักษรสัญลักษณ์ คล้ายๆรูปโดมนะ
ครับอาจารย์
คล้ายๆรูปโดมถ้าพี่น้องคนไหนไม่เคยเห็นเอาลองไปเปิดดูสิ
อืม
คล้ายๆกับรูปโดม
ฮะ
อันนั้นแหละมันจะมีอยู่ประมาณ15จุดด้วยกันในอัลกุรอานทั้งหมดนะ
ครับ
จะมีอยู่15ที่ด้วยกันเพราะงั้นเวลาที่เราอ่านผ่านตรงเนี้ย ที่มันมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ยเขาเรียกอ่านผ่านอายะห์ซัจดะห์
ครับ
นะให้เรานั้นทำการสุญูดลงไป
ครับ
ถ้าอยู่ในละหมาดอิหมัมเขาเป็นอิหมัมใช่ไหม
ครับ
เขาอ่านผ่านเขาก็จะลงไปเขาก็จะกล่าวอัลลอฮุอักบัรลงไปสุญูดเลย
ครับ ครับ โดยที่ไม่ต้องรู้กลัวนะ
โดยที่ไม่มีการรุกัว
ครับ
นะครับเพราะงั้นใครที่ไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยไม่ต้องไปบอกกับไม่ต้องไปเตือนอิหมัมนะอิหมัมเขาไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลไม่ต้องเพราะอะไรเพราะเขาอ่านผ่านอายะที่มีสัจดะห์
ซุบฮานัลลอฮ์ครับ ครับครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นอิหมัมลงไป สุญูด
ครับ
แล้วก็มีการอ่านดูอา
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่าดูอาอ่านอะไรนะครับหลังจากนั้นก็เงยขึ้นมา
อืม
โดยที่ไม่มีนั่งแล้วนะเงยขึ้นมาเหมือนเดิม
ครับ
กอดอกเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็อ่านไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็ลง รุกัว
ครับ
เงยจากรุกัวลงไปสุญูดตามปกติ
ครับ
ของการละหมาดเลย
ครับ
เพียงแต่มีการสุญูดตรงนี้เพิ่มเข้ามา
ครับ ครับ
อันนี้ในกรณีของการละหมาด
ครับ
ใช่ไหมในกรณีของการละหมาดแต่กรณีของนอกละหมาดก็เหมือนกัน
ครับ หมายถึงว่าเราอ่านกุรอานอยู่นะ
เวลาเราเปิดอ่านกุรอานเอาอย่างรอมฎอนใครอ่านกุรอานอ่านผ่านที่มันมีซาจดะห์
นั่งอ่านเนี่ย อืม
ก็มีซุนนะห์ให้เราลงไป
สุญูดเลย
สุญูด เข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
ลงไปสุญูดอันนี้กรณีของคน
ครับ
อ่าน
อ่านกุรอาน
แล้วคนอ่านอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่คนได้ยินด้วยมีซุนนะห์ด้วย
ครับ
มีซุนนะห์ด้วย
ครับ
ให้ลงไป
สุญูด
สุญูดด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของหลักฐานอันดับแรกเนี่ยให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่าการสุญูด อะไรนะซัจดะห์หรือสุญูดติลาวะห์เนี่ย
ติลาวะห์ครับ
มันอยู่ในฮุกมซุนนะห์
ครับ
ซุนนะห์
ครับ
ไม่ใช่วาญิบ
ครับ
นะครับไม่ใช่วาญิบคือซุนนะห์เนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็
ครับไม่เป็นไร
ไม่บาป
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 แต่ทำดีกว่านะ
ทำนะได้บุญแต่ไม่ทำ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้รับบาป
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้น การ สุญูดติลาวะห์เนี่ยพี่น้องครับ มันจะมีนักวิชาการอยู่สองฝ่ายด้วยกัน
อืม
ฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายยุมฮูดอุลามะ
ครับ
เข้าใจใช่ไหมฝ่ายยุมฮูดอุลามะอุลามะส่วนใหญ่
อืม
บอกว่าการสุญูดติลาวะห์เนี่ยเป็นซุนนะห์ทั้งผู้อ่านผู้ได้ยิน
อืม
นะ ใครบ้างอ่ะมีใครบ้างตามที่บอกในยุมฮูดอุลามะมีใครบ้างหนึ่งมัซฮับของอิหม่ามชาฟีอีมัซฮับของอิหม่ามมาลิกีแล้วก็ มัซฮับของอิหม่ามฮัมบาลี
ครับ
นะครับแล้วก็มีอิหม่ามอบูดาวุดนะแล้วก็มี อิหม่ามอัลซาอีแล้วก็มีท่านไลส์อันนี้เป็นในระดับของตาบีอินตาบีตาบีอินใช่ไหม
ครับ
แต่ในระดับซอฮาบะห์เองก็
อืม
มีซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านอุมัรบิลคอตตอบ
โอ้ ครับ
และก็ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรลูกชายของท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นซอฮาบะห์ที่ยืนยันว่าการ สุญูดตรงนี้เนี่ยเป็น มีเพียงฮุกกลมซุนนะห์
ครับครับ
นะแต่ในมัซฮับของอิหม่าม ฮานาฟีเชียงใหม่นี่จะฮานาฟีกัน มัซฮับของอิหม่ามฮานาฟีเนี่ยแกมองว่ามันเป็นวาจิบ
ครับ
วาจิบนี่คือถ้าทิ้งบาปนะ
ครับ
ทิ้งบาป
ครับ
นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือเป็นเพียงแค่ฮุกกลมซุนนะห์ด้วยกับตัวบทหลักฐานอะไรบ้างเรามาคุยกันด้วยกับตัวบทหลักฐานอะไรบ้าง
สุด ครับ
อันดับแรก หะดีษจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะ อิซากอละอับนุลอาดัมัสซะจดะตะฟะซะจตะยะตะซะลัชชัยฏอนุยับกี เมื่อลูกหลานของนบีอาดัมเนี่ย ได้อ่านผ่านอายะห์ที่มีการมีซะยะดะห์อยู่
ครับ
นะมีซะยะดะห์อยู่มีอายะห์ที่ต้องลงไปสุญูดอยู่เนี่ย
ครับ
พวกเขาก็สุญูด
ครับ
เวลาที่ลูกหลานอาดัมลงไปสุญูดเนี่ยชัยฏอนมันร้องไห้เสียใจ
อืม
เสียใจ
อืม
และชัยฏอนมันก็กล่าวว่าไงอย่าไว้ล่ะโอ้ความพินาศความหายนะจงประสบแก่ผู้ที่
อืม
ลงไปสุญูด เข้าใจใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะชัยฏอนมันบอกอย่างนี้ อันนี้คือคำพูดนบีเล่าให้ฟังว่าชัยฏอนมันจะพูดอย่างนี้นะ อูมิรบนุอาดัมบิสสุญูดิฟะซะญะดะฟะละฮุลญันนะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะบอกว่าตัวมันเนี่ย ถูกใช้ให้ทำการสุญูด มันสุญูดไหม
ครับ
มันไม่สุญูด แต่ลูกหลานของอาดัมเนี่ยถูกอัลลอฮ์ใช้ให้ทำการสุญูดพวกเขากลับสุญูด ฟาลาฮุนญันนะห์ดังนั้นพวกเขาจึงได้สวนสวรรค์เป็นการตอบแทน
ชัวร์ ครับ
แต่ชัยฏอนน่ะ ชัยฏอนเนี่ยวะอุมิตตุบิสสุญูดิ มันถูกใช้ให้ทำการสุญูดฟาอาบัยตุฟาลียันนาร์
ครับ
แต่มันปฏิเสธมันไม่ยอมที่จะทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ดังนั้นสิ่งที่มันได้รับก็คือไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
นะครับ อีกต้นหนึ่งจากท่านอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดบอกว่า กอรออันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนัจมิ บิมักกะตะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้อ่านซูเราะห์อันนัจ
ครับ
อันนัจเนี่ย ในซูเราะห์นี้เนี่ยมีอายะห์ที่ให้ลงไปสุญูดมีอายะห์ซะญะดะห์อยู่ เข้าใจไหมนบีอ่านผ่านไป ฟาซาจัดฟาซาจาดะฟีฮาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ลงไปสุญูด
ครับอาจารย์
วะซะจดะมันมะอะฮูฆอยรชัยขินและผู้ที่อยู่รายล้อมตัวนบีณเวลานั้นเนี่ยที่มักกะนะนบีทำการสุญูดที่มักกะ
ครับ
อยู่รายล้อมตัวนบีตอนนั้นก็ลงไปสุญูดกับนบีด้วยยกเว้นคนชราคนสูงวัย
ครับ
ที่ไม่ได้ลงไปก้มลงไม่ไหวอะไรไม่ไหวนะครับ
ครับ
เพราะงั้น อันนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันในเรื่องของ มีแบบฉบับมีสุนนะห์ให้ทำการลงไปสุญูด
ครับอาจารย์
นะครับทั้งผู้ที่อ่านนบีอ่านใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า
และนบีลงไปแล้วผู้ที่อยู่
ล้อมรอบ
ล้อมรอบนบีก็
ครับ
ลงด้วย
ครับ
ลงไปสุญูดด้วย
ครับ
นะครับ มาดูอีกหลักฐานหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าถ้าเราอยากสุญูดได้ไหม
ครับ
ได้นั่นเป็นการทำตามสุนนะของท่านนบีแต่ถ้าเราไม่ทำการสุญูดได้ไหมก็ได้
ครับ ครับ
เพราะอะไรเพราะมันมีรายงานจากท่านเซดบินซาบิต บอกว่าไงบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอ่านซูเราะห์อันนัจพอผ่านอายะห์ที่มีการซะญะดะห์แล้วเนี่ยฟะลัมยัสยุดฟีฮาแต่นบีไม่ได้ลงไปสุญูด
ครับ
เห็นไหม
อืม
อันเมื่อกี้บอกนบี
ลงไปสู่
ลงสุญูดแต่ครั้งนี้นบีไม่ลงละ
ครับ ไม่ได้ลงไปครับ
นบีไม่ลงละ
ครับ
และการกระทำของท่านนบีตรงนี้แหละเป็นหลักฐานยืนยันว่ามันอยู่ในฮุกกลมเพียงแค่
สุนนะ
สุนนะห์ไม่ใช่วาญิบ
ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออาซาร์ร่องรอยการปฏิบัติของซอฮาบะห์
ครับ
คือท่าน อุมัรบินค็อฏฏอบ อุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยเป็นหนึ่งในคอลีฟะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
นะท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ย ท่านได้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอเตบ
ฮะ
คอเตบขึ้นมิมบัต
ครับ
ทำการคุตบะห์ในวันศุกร์
ครับ
นะ อาซาตรงนี้เนี่ยบอกว่ากอรออะเยามันจุมอะติอะลันมิมบาริบิซูเราะตินนะฮลี ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยได้อ่านในวันศุกร์
อืม
บนมิมบัตก็คืออ่านซูเราะห์อันนะฮ์
อืม
ซูเราะห์อันนะฮ์มี
ครับ
อายะห์ที่มีสัจดะห์อยู่
ครับ
นะครับ ฮัตตาอิซาจาอัสซะจดะตะนะซะละเมื่ออ่านไปถึงอายะห์ที่มีสัจดะห์
ครับ
ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบอยู่บนมิมบัต
อืม
ก็ลงมาจากมิมบัตแล้วทำการ
สุญูด
สุญูด
ครับ
ทำการสุญูด วะซะจดันนาสุฮัตตาอิซากานะติลจุมอะตุลกาบิละกอรออะบิฮา และ ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยที่นั่งฟังคุตบะห์กันก็ลงไปสุญูดด้วย
ครับ
เพราะอะไรเพราะท่านอุมัร อ่านผ่านอายะห์ที่มีสัจดะห์ท่านอุมัรลงมาสุญูดแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็สุญูดด้วย
ครับ ลงครับครับ
นะครับจนกระทั่งถึงศุกร์ต่อมา
อืม
ศุกร์ข้างหน้าวันศุกร์หน้า
อืม
ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบก็ขึ้นมิมบัตอีก
อืม
ขึ้นทำการคุตบะห์อีก แล้วก็อ่านเหมือนเดิมอ่านผ่านอายะห์ในซูเราะห์อันนะห์ที่มี
ซาจดะห์
ซะญะดะห์อยู่มีการสุญูดอยู่
ครับ
แต่ท่านอุมัรบินคอตตอบกล่าวกับผู้คนว่าไงยาอัยยูฮันนาสโอ้บรรดาผู้คนเอ้ยโอ้บรรดามนุษย์เอ๋ยอินนามานะมุดดุบิสสุญูดิ แท้จริงเราได้อ่านผ่านอายะห์ที่มีการสุญูดมีซะญะดะห์อยู่ฟามันซะญะดะฟะกัดอาซอบะ
ครับ ครับ
ดังนั้นใครก็ตามที่ทำการสุญูด เขาก็ได้รับภาคผลบุญ
ครับ
จากการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีวะมันลัมยัสยุดแต่ถ้าว่าใครก็ตามที่ไม่ทำการสุญูดนั้น
ครับ
ฟะลาอิสมะอะลัยเขาก็ไม่ได้รับบาปใดๆเขาไม่มีความผิดบาปใดๆวะลัมยัสยุดอุมารุรอฎิยัลลอฮุอัน
ครับ
แล้วปรากฏว่าท่านอุมัรบินคอตตอบในครั้งที่สองนี้ท่านก็ไม่ได้ลงไป
ครับ
สุญูด
สู้อยู่ครับ
เห็นไหม
ครับ
ครั้งแรกสุญูดไหมสุญูดครั้งที่สองสุญูดไหมไม่สุญูดเพราะงั้นไอ้บทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการสุญูดติลาวะห์หรือสุญูดซิยาดะห์เนี่ยถ้าหากเราอยากจะทำเราได้บุญ แต่ถ้าเราทิ้ง ฟะลาอิสมาอะลัยไม่ได้รับบาป
ครับ
ใครบอกท่านอุมัรบินคอตตอบซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยพี่น้องสังเกตดูสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโดม นะสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโดม เสียดายไม่มีทีมงานอยู่วันนี้ไม่งั้นจะขอให้ทีมงานเอารูปสัญลักษณ์ขึ้นให้กับพี่น้องพี่น้องจะได้เห็น
ครับ
นะ อีกนิดหนึ่งการสุญูดเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขว่า ผู้ที่ทำการสุญูดนั้นน่ะจะต้องมีน้ำละหมาดหรือไม่มี เพราะไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้ เข้าใจไหมไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ กรณีของสตรีที่มีประจำเดือนหรือผู้ชายที่มียูนุบก็ตาม นะครับ เวลาบางทีเนี่ยเราอ่านกุรอานเองไม่ได้แต่บางครั้งเราอ่านจาก ความจำและเราอ่านผ่านในอายะห์ที่มันมีสัจดะห์
อืม อืม
เราสามารถลงไปสุญูดได้แม้ว่าตัวเราจะเปื้อนตัวเราจะไม่สะอาดก็ตาม
ครับ
นะครับตัวเราจะเปื้อนตัวเราไม่สะอาดก็ตาม นะ และ นิดหนึ่ง ต้องหันไปกิบลัตไหม
อืม
ไม่มีนะไม่มีหลักฐาน
อืม
สั่งให้หันไปทางกิบลัตเพราะงั้นพี่น้องอยากจะหันกิบลัตเชิญจะหันไปทางไหนเชิญไม่ได้มีกำหนดเอาไว้
อืม อืม อืม
ว่าจะต้องหันไปทางกิบลัตเท่านั้น
ครับ
นอกนั้นไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืมอืม
นะ มาดูดูอาเวลาที่เราลงไปสุญูดแล้วนะครับมาดูดูอานิดหนึ่ง เป็นดูอาที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา
อืม
ได้รายงานเอาไว้นะ บอกว่ากาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุ ฟีสุญูดินกุรอานิบิลไลลิปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะได้กล่าวในการสุญูด เวลาที่ท่านอ่านอัลกุรอานในยามค่ำคืน
อืม
อ่านว่าไงซะญะดะวัจฮียลิลลซีคอละกอฮูวะชักกะซัมอะฮูวะบะซะเราะฮูบิฮาวลิฮิวะกูวะติฮิ
ครับ
อันนี้สำนวนหนึ่ง ฮะ
ครับ
อีกสำนวนหนึ่งเนี่ยมีเพิ่มคำว่าฟะตะบารอกัลลอฮุอะฮซะนุลคอลิกีน
ครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่ง ซะญะดะวัจฮียลิลลซีคอละกอฮูวะชักกะซัมอะฮูวะบะซะเราะฮูบิฮาวลิฮิ วะกูวะติฮิฟะตะบารอกัลลอฮุอะฮซะนุลคอลิกีน สำนวนดุอานี้เนี่ย ท่านเชคอัลบานีบอกเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์
ครับ
แต่ก็ต้องบอกกับพี่น้องนิดหนึ่งว่ามันมีดูอาต้นอื่นนะแต่มันยาว
ครับ
นะครับแต่ต้นเนี้ย ผมดูแล้วสั้นสุด
ครับ
นะมันน่าจะง่ายถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะเอาไปท่องนะครับ เสียดายไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้ก็เดี๋ยว พี่น้องท่านใดอยากจะได้ดูอาทักมาหาผมก็ได้นะแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้
ครับ
นะครับจะส่งให้ ส่วนกรณีของบุคคลที่อ่านไม่ได้อะ บุคคลที่อ่านไม่ได้ท่องไม่ได้ก็อ่านซุบฮานะร็อบบียันอาลาซุบฮานะร็อบบียันอาลาไปเหมือนกับตอนเราสุญูดในละหมาดนี่แหละ
อา ครับ ครับ
นะครับ มาดูอายะห์ซะญะดะห์นิดหนึ่ง ว่ามันมีอยู่กี่ที่มีทั้งหมดเนี่ย15ที่นะครับ15ที่ อยู่ในซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่206นะ ซูเราะห์อัลเราะดู อายะห์ที่15ซูเราะห์อันนะห์เมื่อกี้ใช่ไหมอายะห์ที่50แล้วก็ซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่109ซูเราะห์อัลมารยัมอายะห์ที่58ซูเราะห์อัลฮัจญ์
อืม
อายะห์ที่18ซูเราะห์อัลฮัจญ์เหมือนกันอายะห์ที่77อัลฮัจญ์เนี่ยมี2ที่
ครับ
นะครับ ซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่60ซูเราะห์อันนัมอายะห์ที่
26ครับ
26แล้วก็ซูเราะห์อัสซะจดะห์อายะห์ที่15แล้วก็ซูเราะห์ซอดนะครับอายะห์ที่24ซูเราะห์ฟุสซิลัตอายะห์ที่38แล้วก็ซูเราะห์ อันนัจม์ นะอายะห์ที่
62ครับ
62นะครับซูเราะห์อัลอินชิกอกอายะห์ที่21และสุดท้ายก็คือซูเราะห์อัลอาลักอายะห์ที่
19ครับ
19นะครับพี่น้องก็มีพี่น้องบอกอยากได้ครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะ
ทักมาส่วนตัวเนาะหรือว่าลงในเพจเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลง เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้แล้วกันเดี๋ยวต่อในคอมเมนต์ตรงนี้แล้วกันนะแต่ว่าขอเป็นช่วงจบรายการไปแล้วนะครับ
เลยประมาณ3 นาทีอาจารย์3-4 นาที
เดี๋ยวจะไม่ทันหรือเอาให้เลยเดี๋ยวนะ
ให้เลยก็ได้
เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ ช่วงที่พี่น้องรอผมตอนเนี้ยพี่น้องครับพี่น้องก็ท่านใดอยากจะร่วมบริจาคนะก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ พี่น้องจะโทรเข้ามาได้นะพี่น้องนะสายสดนะ 0835770983 นะครับพี่น้องครับพี่น้องจะบริจาคกันเข้ามาได้ที่ชื่อ บัญชีนะครับมูลนิธิอัลฟารูคนะครับเลขที่บัญชีนะครับ 001-3-47998-4 นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับพี่น้องครับ ครับ ก็เรื่องโครงการต่างๆครับพรุ่งนี้นะอินชาอัลลอฮ์นะอาจารย์นะ
ครับ
เราจะมาเน้นกันให้ ชัดๆอีกทีนะแล้วก็มาขอรับบริจาค
เดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้ไปอินชาอัลลอฮ์จะ ขอรับบริจาคนะครับ เดี๋ยวนะ
ได้ป่ะอาจารย์หรือว่ารอจบรายการก่อนแล้วก็
ได้ละ เดี๋ยวจะได้ละแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโพสต์ลงไปเลยละกันนะ เดี๋ยวนะ ได้ละเดี๋ยวผมเอา ลงไปในตรงนี้เลยละกัน ไม่รู้ว่ายาวไปมันจะได้หรือเปล่านะ
ค้างอาจารย์
ไม่ค้าง เอาลงให้แล้วนะครับพี่น้อง
โอเค ครับอินชาอัลลอฮ์
เอาลงให้แล้วนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
น่าจะมีพร้อมคำอ่านด้วยพี่น้องท่านใดอ่านภาษาอาหรับไม่ได้เอามีคำอ่านให้ นะครับพี่น้องก็เอาไปอ่านกันเอาไปท่องกันแล้วก็เอาไว้ใช้นะครับ
ครับ
ก็ จบยัง หมดเวลา
หมดเวลาแล้วนะ
อินชาอัลลอฮ์พี่น้องฝากด้วยนิดนึงว่าพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปหลังละหมาดตอรเวียอินชาอัลลอฮ์ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะว่าเรามีโครงการต่างๆที่อยากจะรณรงค์ขอความอนุเคราะห์นะครับ
ครับผม ครับ
ขอความ ร่วมมือนะจากผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับให้ร่วมกันบริจาคนะ
ฮะ ครับ
แล้วก็จะมีประเด็นปัญหาในเรื่องศาสนาพูดคุยกัน
ครับอาจารย์
ตลอดรายการอินชาอัลลอฮ์นะ
ครับ ครับ
วันนี้ผมกับคุณอิมติยาสจากลาพี่น้องด้วยกับเวลาเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ไปตอฟิกวะฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์